Yeah, yeah, let's go.
สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jabchay Tv วันนี้เราขอเสนอ จอมโหดกระทะเหล็ก เชิญรับชมได้ครับ ฮึฉันจะใช้อาหารของฉันพิสูจน์ลิ้นของกรรมการให้รู้ว่าใครแน่กว่ากัน ตอนที่ สิบแปด หัวใจสำคัญของอาหารจีน นี่ยา ฮะอะไรนะ นี่ระเบิดไปเลย <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่ายา
อะอะอะไรกันนั่น เสียงแตกระเบิด เสียงข้าวต้มแตกระเบิดเหรอ
อืม นี่ เอาละ นี่คือข้าวตังตำรับอากิยามะ มันมีชื่อว่าข้าวตังไทเก๊ก ข้าวตังสองสีที่จัดแต่งเป็นรูปตราไทเก๊ก
โอ้ว้าว อืม สวยงามมากนะ เมื่อกี้เหมือนเสียงตบมือจริงๆเลยนะเนี่ย
<laughs> เข้ม เอาละ เชิญชิมได้เลย นี่นี่นี่นั่นมันอะไรกันหรือครับนั่นน่ะ
ข้าวตังเนื้อกับผักไงเล่าเจ้าโง่
ข้าวตังเหรอครับ เอ๊ะ ข้าวตัง อาหารแห้งชนิดหนึ่งที่ใช้ข้าวสวยหรือข้าวเหนียวตากแห้งแล้วทอดน้ำมันไฟอ่อนๆจนพองกรอบ
ใช่แล้ว ถ้าราดหน้าข้าวตังซึ่งเป็นข้าวตากแห้งที่ทอดด้วยน้ำมันแล้วก็น้ำมันน่ะจะกระเด็นจนเกิดเสียงดังไงล่ะ ปกติแล้วจะทำโดยใส่ทั้งเนื้อแล้วก็ผักด้วยกันนะ แต่ชุดนั่นน่ะแยกเป็นสองส่วนออกจากกันเลย อย่างแรกคือหน้าสีซีอิ๊วซึ่งทำโดยเคี่ยวเนื้อหน้าแข้งวัวที่มีสารเจลาติน กับเต้าเจี้ยวเหล้าสาเก และก็ซีอิ๊ว ส่วนหน้าสีขาวที่ใช้ผักสี่ชนิด โดยอันดับแรก เอาหน่อไม้ฝรั่งสดมาทอดกับน้ำมัน จากนั้นก็ผัดกับหัวผักกาดแดงขึ้นช่ายและเห็ดหอมที่สับเป็นชิ้นเล็กๆ ปรุงรสด้วยเกลือกับพริกไทย เสร็จแล้วเติมแป้งคาตาคุริ
ข้าวตังสองรสเนื้อกับผักไงล่ะ
ฮะ ข้าวตังสองรส แต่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 ว่าเวทมนต์เหรอครับ
เรื่องนั้นจะเข้าใจได้จากกรรมการเอง เฮ้แต่ว่านะ ใช้เวลาทำตั้งสองชั่วโมงเต็มได้แค่ข้าวตังแบบนี้มันไม่ค่อยเป็นอาหารที่วิเศษนักเลยนะ ข้าวตังงั้นเหรอ ชิมดูสักคำเถอะนะ ความแปลกใหม่คือแบ่งเป็นสองสีสินะ อืมโอ้ว้าวมีน่าล่ะ อืมรสชาติออกจะธรรมดานะครับ แม่มแต่ว่ารสชาติพื้นๆไปนะเนี่ย
ฮะ
เทียบกับอาหารของสวัสดคุงไม่ได้เลย
อาหารของเขาน่ะใช้วัตถุดิบชั้นดี ก็ย่อมจะดูดีมีระดับกว่าสิครับ
เนื้อหน้าแข้งนี่ก็อร่อยหรอกนะแต่ว่า
เฮ้ย รู้แพ้รู้ชนะแล้วสินะ
นะ <laughs> สมน้ำหน้าเจ้าอากิยามะ จงอับอายกับความพ่ายแพ้ซะเถอะเฮ้ยโอ้ฉันเองก็ชิมดูสักคำดีกว่ามั้งเนี่ย <laughs> ลองลองข้าวตังเหรอคิดว่าของแบบนี้จะผ่านการแข่งขันอาหารนี้ได้เหรอเจ้าบ้าเอ้ยงับ เฮ้ยรสชาติเฮ้ย โอ้โหรสชาตินี่มัน
ดูเหมือนว่าคุณจะรู้แล้วสินะ <laughs> สมเป็นลิ้นชั้นหนึ่งจริงๆ ใช่ไหม คุณโอทานิ
เฮ้ย
หืมฮะ
หืมอะไรนะ
เป็นอะไรไปครับคุณโอทานิ ฟังนะ อาจารย์โอทานิบอกว่าให้ลองชิมเปรียบเทียบดูใหม่
หมา
เพียงแต่ครั้งนี้ให้ปิดตาด้วย
หืมเฮ้เฮ้ฮะจะจะจะเจ้านี่
<laughs> เฮ้ย อะไร
อ่ะปิดก็ปิด
ปิดดูสิคะ
ปิดเลย ใช้ได้นะ
อ่าโอเค <laughs> งั้นก็
นี่งอมงอม
<laughs>
เออเอออะอะนี่มัน รู้สึกถึงรสชาติได้ชัดเจนเลยครับอืมอืมใช่ใช่ของอากิยามะอร่อยกว่าแฮะเฮ้เอ๊ะฮะว่าไงนะ <laughs> อ่าเข้าใจแล้วเป็นเพราะปิดตานี่เองจึงรู้รสชาติได้ดีขึ้นมาก รสชาติของเจลาตินที่เข้มข้นในเนื้อหน้าแข้งวัวกับความกรอบอร่อยของข้าวตังเข้ากันได้ดีจริงๆส่วนหน้าเครื่องที่ทำจากผักก็กินแล้วรู้สึกเฟรชกระปรี้กระเป๋าเลยทีเดียวอ๋ออย่างนี้นี่เองผมก็รู้สึกแบบนั้นครับเฮ้ยอากิยามะ สมกับเป็นคุณโอทานิจริงๆครับสามารถมองทะลุปรุโปร่งถึงรสชาติที่แท้จริงได้ เอามามาไม่ขนาดนั้นหรอกนะ <laughs> ถ้าจะลองพูดแบบนั้นแล้วก็แสดงว่ามีรสชาติอะไรอีกอย่างสินะครับมันคืออะไรหรือครับนั่น
ฮะ พูดสิอาจารย์โอทานิ
นะนะนะน้ำมันเอ้ยเฮ้ยมันคือรสชาติฟองน้ำมันที่ทอดข้าวตังครับเฮ้ย
ฮะ
น้ำมัน รสชาติของน้ำมันหรือครับเฮ้ว้าวน้ำมันมีรสชาติลึกล้ำขนาดนี้เชียวผมนับถืออาจารย์โอทานิจริงๆเลยนะครับเนี่ยยี่ข้าวตังราดหน้าแบบนี้ก็คล้ายกับข้าวหน้าเนื้อวัวดีๆนี่เองข้าวที่ดูดซับความอร่อยของเนื้อกับผักไว้อย่างเต็มเปี่ยมและส่งกลิ่นหอมหวนย่อมต้องอร่อยอยู่แล้ว เอออย่างนี้นี่เอง ดูถ้าผมจะเข้าใจผิดไปแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารอะไรขอแค่ให้มันอร่อยก็พอแล้วสินะครับ เฮ้ยช็อกคือ อืม ยากจังนะครับ อาหารชั้นสูงกับอาหารชั้นธรรมดางั้นเหรอ ใช่เลย อาหารของสวดะอร่อยมากทีเดียว มันเป็นอาหารปิ้งที่ใช้เนื้อชั้นเลิศกับเทคนิคการทำที่วิเศษ แต่อาหารที่สามารถเป็นไปตามที่พวกเราคาดหวังเอาไว้แค่นั้น ไม่ว่าใครก็เห็นว่าเป็นความอร่อยที่ธรรมดา หนึ่งในใต้ล่า แต่อาหารของอากิมะใช้วัตถุดิบถูกๆ อย่างเนื้อหน้าแข้งที่แข็งกับผักที่มีอยู่ทุกแห่งหนทำอาหารสามัญธรรมดาแบบข้าวตัง เขาใช้ความอร่อยที่มีอยู่ในวัตถุดิบทำเป็นอาหารซึ่งเพิ่มพูนรสชาติมากขึ้นหลายเท่า โดยไม่ต้องพึ่งพาวัตถุดิบชั้นเลิศราคาแพง และนั่นคือความอร่อย นั่นสินะ นั่นสินะ งั้นก็ให้คะแนนกันเถอะ อืม อืม ยากจังเลยนะ เฮ้ย <laughs> กรรมการกลุ้มใจอะไรกันอยู่แล้วเฮ้ย <laughs> ใช้วัตถุดิบถูกๆทำเป็นอาหารที่มีความอร่อยเพิ่มมากขึ้น เป็นหลายเท่าจากความอร่อยเดิม ด้วยฝีมือล้วนๆ นี่แหละคือหัวใจสำคัญของอาหารจีน แต่เจ้านั่นมันทำกับโอทานิคนนี้ไว้เจ็บแสบนักนี่มันจะทำกับฉันเหมือนเป็นตัวตลกฉะนั้น ฉันจะไม่มีวันอภัยให้แกเด็ดขาด โอ้ย เจ็บคอ ไปกันเถอะ เอ๊ะแต่แต่แต่ว่ายังไม่ได้ประกาศผลเลยนะครับ ไม่ต้องดูก็รู้แล้วอากิยามะน่ะชนะ พวกกรรมการกำลังกลุ้มใจในการให้คะแนนนั่นก็เพราะเวทมนต์ของอากิยามะทำให้พวกเขารู้ว่าฝีมือคือหัวใจสำคัญของอาหารจีนไงล่ะ หัวใจสำคัญของอาหารจีนเหรอครับ นั่นแหละเวทมนต์ของจาง
ชิ เจ้าอากิยามะ เวทมนต์ของตานั่นมีมากแค่ไหนกันนะ
ไม่มีสิ่งใดจะชนะหัวใจสำคัญของอาหารจีน อ้าว อากิยามะจางผ่านเข้ารอบที่หนึ่งครับ ชายเจ็บใจ ในที่สุด อากิยามะจางก็สามารถเอาชนะซาวดะคุงผ่านรอบที่หนึ่งได้สำเร็จ รอบต่อไปจะเจอกับอะไร โปรดติดตามตอนต่อไป ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยนะครับ และถ้ามีคำติชมใดๆ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt.